สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนแล้วนะครับ ผมไปจับ เป็ดมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอให้ดู เพราะว่า เขาเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย เราแค่เอามาปล่อยแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็เอามาปล่อยเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมาดูพฤติกรรมเขากันครับ นี่นะครับ เป็นเป็ด ที่ผมซื้อมานะครับ 10 ตัว มาถึงก็มาเผชิญกับฝูงห่านเลยครับ แล้วก็ ดูว่าเจ้าถิ่นเขาจะ ต้อนรับเข้ากลุ่มไหมครับ หรือว่าเจ้าถิ่นคงต้องกลัวครับ ตรงนี้เจ้าถิ่นนะครับจะอยู่ตรงนี้ ดูว่าเขาจะรวมกับกลุ่มได้ไหมนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็ดเนี่ยเขาไปเขาจะไปเป็นกลุ่มกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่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 เป็ดของเรา นี่ เดี๋ยวลองดูครับว่า วันนี้เขาจะรวมอยู่กับกลุ่มได้ไหมนะครับ <laughs> ตัวนี้ผมมีแค่ตัวเดียวนะครับ แต่เก็บไข่เขาได้ทุกวันเลยนะครับ ตัวเดียวเขาก็ไข่ให้ทุกวันเลย ตอนนี้หาเพื่อนมาให้เขาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเช้านี้นะครับ เราไป ให้อาหารไก่กันก่อนนะครับ อาหารหมูด้วยนะครับ นี่ก็ผมให้อาหารของไก่ไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานผมได้ลองทำ DIY ที่ให้อาหารไก่ไปมูลค่า 10 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ครับว่าทำยังไงนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำอาหารไก่บ้านกับเป็ดกันครับผม อันนี้พ่อก็จะผสมกับข้าวนะครับ แล้วก็ ลำหยาบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าจะให้ดีนี่หยวกกล้วยเราควรเอาไปหมักกับน้ำตาลไว้ 7 วันนะครับ ก็จะทำให้มีจุลินทรีย์ ช่วยในการ ลดกลิ่นด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยนะครับ แต่อันนี้เราให้สดๆเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็เอาไป ให้ไก่ให้เป็ดแล้วก็ปลานะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงกลางวันร้อนๆเดี๋ยวเราอาจจะมาทำ หยวกกล้วยหมักนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูพ่อให้อาหารไก่บ้านกันนะครับ นี่สมุนเขาก็เริ่ม วิ่งมาแล้วครับ แล้วก็ ห่านเป็ดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น ต้นกล้วยที่พ่อตัดมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหมักกันวันนี้ครับ จริงๆต้องใช้ใบด้วยนะครับ เพราะว่าใบกล้วยเนี่ยมีโปรตีนถึง 12% เลยนะครับ ถ้าเราหมักกับกากน้ำตาล แต่ถ้าต้นกล้วยเนี่ยจะมีโปรตีนแค่ 2% นะครับ แต่จะช่วยเรื่อง กากใยแล้วก็พวกสารอาหารต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือไก่บ้านอีกส่วนหนึ่งที่ผมขังไว้นะครับ ก็ จะต้องทำแบบนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องแยก ของแต่ละรุ่นออกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะสังเกตได้ว่าตัวเล็กเนี่ยจะ ไม่ทานอาหารของตัวใหญ่นะครับ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้นะครับที่ว่างเปล่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะ มาทำ เล้าไก่กันนะครับ บริเวณนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปลุยกันครับ ตอนแรกว่าจะตั้งระดับน้ำนะครับ แต่ มันเป็นหินนะครับ ถึงเราตั้งระดับน้ำไป การขุดหลุมของเรามันก็จะ ลำบากนะครับ เพราะว่า บางหลุมมันก็น่าจะเจอหินก้อนใหญ่เราขุดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราตั้งเสาเอาดีกว่านะครับ เพราะว่าเสาเราก็เป็นเสาเก่านะครับ เราไม่ได้ ซื้อ เสามานะครับ ก็คือหาเสาตามสวนเนี่ยนะครับ ซึ่งความยาวมันก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยคุยกับพ่อว่า เดี๋ยวเราขุดหลุมก่อน แล้วก็เอาที่ว่าระดับพอดีที่มันควรจะตั้งเสาอยู่อะครับ อาจจะไม่ลึกมากนะครับ แล้วก็เราค่อยตัดเสาด้านบนให้มันเท่ากันเอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยขุดหลุมกันครับผม ตอนนี้ผมก็มาร์กจุดไว้ละ ผมเอาสเปรย์ฉีดเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับ มาร์กจุดไว้ละ ครับ คือมันเป็นหินนะ เนี่ยครับหิน แล้วก็ก้อนใหญ่ด้วยนะครับน่าจะเป็นปลายของหินก้อนนี้นะครับ มันจะขุดยากหน่อยนะครับ แต่เราก็จะพยายามขุด ให้ลึกที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาปูนโบกทับเอานะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะครับ แดดแรงมาก ก็บริเวณหลุมด้านหลังเราขุดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังขุดบริเวณ หลุมด้านหน้า นี่นะครับ ก็เอาร่มมาช่วยบังแดดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆร้อนๆเดี๋ยวเราไป ลงน้ำกัน นะครับ จะโดดน้ำให้ คลายร้อนนะครับ <laughs> เพราะว่าจะ จับปลาด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะหว่านแหปลากัน โอ้ เย็นมากๆครับ บริเวณนี้ ลมพัดแบบ เดี๋ยวโดดน้ำสระนี้กันนะครับ ห่านกำลังขึ้นไปข้างบนนะ ตอนนี้เราก็ขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับ ตามแผนที่ผม จะทำนะครับ จะอยู่ที่ 16 เมตรนะครับ ความยาว แต่ว่ามันติดต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ ก็ต้นมะม่วงนี้อาจจะเว้นไว้นะครับ ก็เลยเพิ่มไปอีกล็อกหนึ่งนะครับ เป็น 20 เมตร โดยใช้เสาทั้งหมด 12 ต้นนะครับ ก็เดี๋ยว บ่ายนี้เดี๋ยวเราเอา เสามาลงแล้วก็เทปูนกันนะครับ นุ่นพ่อก็ทำหลุมสุดท้ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปขน เสาก่อน แล้วก็ไปแบกเสามาแล้วนะครับ นี่นะครับ 12 ต้น เล้าไก่ อลังการงานสร้างมากครับผม โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทปูนนะครับ ก็กำลังผสม ปูนอยู่นะครับ เพราะว่าเราขุดหลุมไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับ มันเป็นหินครับขุดยากก็เลยต้องใช้ปูนในการ ช่วยในการยึดนะครับ โอเค ไปลุยกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้เสาของเราก็ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอปูนแห้งนะครับ แล้วเรามา วัดระดับน้ำพอเราวัดระดับน้ำมาเราก็ ตัดเสาข้างบนออกนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้วัดระดับน้ำจากด้านล่างนะครับ เพราะว่า มันเป็นเขานะครับ หินมันค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่แล้วเราก็ขุดหลุมลำบากนะครับ ก็เลย ตั้งเสาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตัดไม้ตัดเสาเอานะครับ ก่อนตอนนี้รอปูนแห้งครับนี่ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ให้อาหารไก่เปลี่ยนน้ำไก่ให้อาหารหมูกันนะครับ โอเคครับผม วันนี้พ่อหว่านแหในสระนะครับ ปลาสวายตัวเบ้อเร่อเลย นี่นะครับ ตัวใหญ่มาก โอ้อันนี้ปลาหมอนะครับ หมอเทศในสระเราดูตัวดิครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารไก่บ้านกันนะครับ หยวกกล้วยหมักขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับที่จะมาหมักให้ดูนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ให้หยวกกล้วยสับไปก่อนนะครับ นี่ปลาป่นนะครับ อันนี้เป็นเปลือกหอยบดนะครับ จริงๆต้องมี ลำละเอียดอีกนะครับแต่ว่า มันหมดนะครับก็เอาไว้ก่อนแล้วก็กากถั่วเหลืองข้าวโพดนะครับจะครบสูตรเลยนะครับ นี่คือ กากมะพร้าวนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับภารกิจที่ฟาร์มแล้วก็เสร็จเรียบร้อยหลักๆก็จะเป็นเล้าไก่นะครับวันนี้ตั้งเสา ก็ พรุ่งนี้ต้องมาตัดนะครับรอปูนแห้งนะครับแล้วก็มาทำคานเนาะแล้วก็มุงหลังคานะครับก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ 4-5 วันนะครับตรงนี้ ก็ดูนะครับว่าแบบของเราจะเป็นยังไงนะครับผมไม่ได้บอกนะเพราะว่า ความยาว 16 เมตรนะครับเล้านี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเคยังไงวันนี้ ลาไปก่อนนะครับก็ได้ปลากลับบ้านไป1ตัว นะครับ ปลาสวาย น่าจะประมาณ1โลได้อยู่ นะครับผม โอเค <laughs> กลับแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ